ในขณะที่ระบอบระเบียบในกฎโลกเวลาปัจจุบัน บังคับให้เราส่วนใหญ่แข่งกับคนอื่น ปมตรงนี้นะคะเกาลัดก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็จบได้เยี่ยมค่ะ เราเห็นภาพทั้งความชอบธรรม ความเห็นแก่ได้ไปในเวลาเดียวกัน ผ่านทารกแรกเกิด แล้วเราก็มาตั้งคำถามว่าตอบแบบไหนถึงจะถูก
이제 여기서 제발 그만해 주세요.
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมารีวิว Squid Game 3 รอยต่อของประชาธิปไตยที่เล่าซ้ำรอยเดิม รีวิว Squid Game 3 Squid Game 3 2025 บน Netfilx ค่ะ กว่าเกาลัดนะคะจะได้ดู Squid Game 3 เนี่ยเขาก็คงเลิกเห่อกันไปแล้วค่ะแต่ยังไงรีวิวเกาลัดก็ยังออกมาของ Squid Game 3 นี่แหละ สำหรับเกาลัดนะคะก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรือหวือหวาอะไรมากกว่าที่ผ่านมาค่ะ บางส่วนใส่มุมมองและแง่มุมในการเล่นเกมที่เกิดขึ้น ดีจนคิดไม่ถึง ในขณะที่บางส่วนรู้สึกไม่เป็นเหตุเป็นผลรู้สึกมันแถๆไงก็ไม่รู้ แล้วก็บางส่วนที่มีมาแบบขอให้มีเพื่อดึงเวลา
잠시 후 게임을 시작하겠습니다.
Squid Game 3 คือภาคต่อที่เล่าต่อจากเดิมค่ะ หลังจาก 456 นะคะ พระเอกเนี่ยปฏิวัติแล้วก็ล้มเหลว ก็กลับมานอย แล้วก็นอยหนัก แล้วก็นอยต่อนั่นเอง ตามความรู้สึกเกาลัดนะคะ บุคลิกของ 456 กีฮุน ไม่ได้เป็นบุคลิกของผู้นำที่ดี และฉลาดตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วค่ะ แต่การแพ้แล้วกลับมานอยเนี่ย มันก็ทำให้ย้ำรอยความธรรมดาของกีฮุนลงไปอีกค่ะ องค์ประกอบเรื่องตัวละครเกาลัดจัดว่าผ่านเหมือนเดิมนะ พัฒนาการของออนนี่ที่โดดเด่นแล้วลุกขึ้นมาแบก ความเห็นแก่ตัวของหมายเลข 100 นะคะ อิมจองแด ป้าหมอผีหรือคู่แม่ลูก หมายเลข 333 ลีเมียนกี และ 388 คังแดโฮ ทั้งหมดนั้นนะคะก็คือพัฒนาการตัวตนที่มีทิศทางที่ดีมากขึ้น มันแสดงถึงความล้มเหลวของบุคลากรในระบอบทุนนิยมประชาธิปไตย ในเนื้อหาของตัวละครนะคะ การสื่อออกมาเกาลัดถือว่ายอดเยี่ยมเช่นเดิมค่ะ และต่อจากความรู้สึกจากภาค 2 ได้เป็นอย่างดีนั่นเอง
안 죽였어? 왜 나만 살려둔 거야?
แต่ตัวละครสำคัญถูกตัดให้ตายออกจากเกมไปเรื่อยๆ จนได้เด็กมาแทน มันคือการโยนคำถามวัดใจ ทั้งตัวละครที่เล่นในเกม และคนดูที่เฝ้าดูอยู่หน้าทีวีว่า มโนธรรม มนุษยธรรมที่แท้จริงคืออะไร ในขณะที่ระบอบระเบียบในกฎโลกเวลาปัจจุบัน บังคับให้เราส่วนใหญ่แข่งกับคนอื่น ปมตรงนี้นะคะเกาลัดก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็จบได้เยี่ยมค่ะ เราเห็นภาพทั้งความชอบธรรม ความเห็นแก่ได้ไปในเวลาเดียวกัน ผ่านทารกแรกเกิด แล้วเราก็มาตั้งคำถามว่าตอบแบบไหนถึงจะถูก เกมที่เพิ่มเข้ามาเกาลัดชอบนะคะ ถึงแม้เป็นเกมง่ายๆ กฎการเล่นง่ายๆ แต่ในความง่ายนั้น มันดันยากด้วยสันดานของคนนั่นเอง
왜 나만 살려둔 거야?
เอาจริงๆนะคะ เกมในภาค 3 เนี่ย ง่ายกว่า 2 ภาคที่ผ่านมาค่ะ ถ้านึกดีๆ ตัดสินใจดีๆ มันจะมีทางรอดหลายทาง แต่ด้วยความเห็นแก่ตัวนะคะ บวกกับความกลัว มันเลยทำให้เกมเนี่ยยากกว่ากฎพื้นฐานจากเดิมเยอะมากๆค่ะ ก็ละชอบมุมตรงนี้นะคะ การใส่เรื่องการเล่นนอกเกมของผู้เล่น การสมรู้ร่วมคิด หรือแม้แต่การเลือกเอาตัวรอดในสถานการณ์ระหว่างเล่น ในส่วนดีของ Squid Game 3 ตามที่เกาลัดรู้สึกได้และชอบก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงนอกจากที่ชอบแล้วมันก็มีไม่ชอบค่ะ แล้วประมาณว่ามันคืออะไรและเหตุผลใดนะคะ อย่างแรกเลยนะ นักลอยทะเลค่ะ ล่องเรือตามหาเกาะ ตามหาพี่อยู่นั่น อันนี้คืองงจัดค่ะ เรื่องนะคะ ส่วนนักลอยทะเลนี่คือแทบไม่มีความคืบหน้า ขึ้นเรือลงเรือ อ้อ รู้ตัวอีกทีตอนสุดท้ายจะจบแล้วนี่หว่า ทำอะไรสักหน่อยนะคะ อ๋อ มีบู๊บนเรือ ดำน้ำ เพื่อให้ขอมีส่วนร่วมนิดนึง ส่วนนี้นะคะ มันขยายเวลาในซีรีส์ให้ยาวขึ้นหรือเปล่า หน้ากากหมายเลข 11 สาวน้อยผู้ถล่มฐานทัพ มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะคะ องค์กรเนี่ยออกลึกลับใหญ่โตมีอุปกรณ์ไฮเทคมากมาย แต่โดนเจาะทะลวงโดยสาวน้อยคนเดียว ต่อให้เป็นทหารหน่วยพิเศษมาก็เถอะค่ะ กว่าจะรู้ตัวเนี่ย กว่าพวกจะเริ่มจับ กว่าจะหามาตรการป้องกัน มันไม่ต้องลุ้นแล้วอะ ราวกับว่าสาวน้อยหน้ากากนี้เป็นไอ้มดแดงอะ กระโดดทีเดียวถึงห้องสุดท้ายในองค์กรช็อกเกอร์อะไรเงี้ย แล้วก็มีทรมานนิดหน่อยพอเป็นพิธี เสร็จก็เตะปากบอส แล้วก็ออกมาสู้ต่อไปนะ หน้ากากหมายเลข 11 อะไรทำนองนี้ค่ะ ทั้งที่เรื่องและแง่มุมตัวละคร การนำเสนอในเชิงปรัชญาเปรียบเทียบเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดีแล้วอะแต่การเติม2ตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันทำให้น้ำหนักของหนังเนี่ยดูบางเบาลงไปอะค่ะ เรียกว่าก่อนละดูนะคะ ก็แอบมีเชียร์ออนนี่อะ คืออยากให้เธอเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นตัวแบกแทนกีฮุนเสียด้วยซ้ำเลยค่ะ พอเด่นๆอยู่ดีๆ เอ้าก็แบบ ตบบทให้เขาตุยเฉยนะ แล้วก็ตุยแบบงงๆอะ แล้วก็มีมาลุ้นยายต่อ ยายเนี่ยก็ยายก็แสนดีแสนดีนะ แล้วก็ยังคงมีความเป็นแม่ บทของยายในช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยดีมากๆนะคะ แต่พอตัดมาเรื่องเรือปุ๊บ โอ้ย ฉันเดินไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ได้เวลาลุกไปเข้าห้องน้ำ อาจจะเป็นเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเล็งเห็นก็ได้นะว่าคนดูเขาตื่นเต้นตอนลุ้นเกมมานานแล้ว ก็เลยปล่อยจังหวะให้คนดูไปหาหนมหรือเข้าห้องน้ำค่ะ และบทสุดท้ายนะคะ ผู้ชนะก็คือเด็กทารก มันก็เป็นคำตอบที่จริงๆตัวของเราก็ถูกใจนะ แต่ก็รู้สึกตั้งคำถามอยู่ดีอะ ในแง่มโนธรรม มนุษยธรรมอาจใช่ มันสวยงามและสมควร การตัดสินใจของกีฮุนเนี่ยถูกต้องค่ะ แต่ในแง่ความเป็นจริงล่ะ ไม่ได้มีอะไรนะคะ การันตีว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะโตมาเป็นคนดี และเด็กคนนี้เนี่ยจะมีชีวิตรอดแบบไหน อยู่กับใครและอยู่อย่างไร และการปล่อยให้เด็กรอดท่ามกลางองค์กรที่ไร้ศีลธรรม คิดว่าพวกเขาจะทำอะไรกับเด็กกันค่ะ อย่างดีนะคะ ที่หนังเนี่ยช่วยเบาคำถามตรงนี้ให้นิดนึง โดยการที่ฟรอนต์แมนเนี่ยก็ยังพอมีใจแล้วก็เห็นน้ำใจของกีฮุนอยู่บ้าง เลยเอาเด็กไปในที่ที่สมควร ทั้งที่ปล่อยให้ระเบิดไปพร้อมกับเกาะยังได้ โดยรวมนะคะ เก่ารัฐยังชอบแล้วก็ถือว่า Squid Game 3 เนี่ยก็ทำได้ดีในฐานะรอยต่อ แล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันกับภาค 2 ถึงแม้จะมีบางส่วนที่รู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ก็ตามค่ะ
뭐 하는 거야?
뭐 인 게임하지.
Squid Game 3 รีวิวคะแนนโดยเก่ารัฐนะคะ ความสนุกเนี่ยให้ 9 เต็ม 10 เนื้อหาดีเหมือนเดิม แง่มุมการสื่อและภาพสะท้อนของตัวละครก็ยังคงยอดเยี่ยม เล่าเรื่องตื่นเต้นดีหัก 1 คะแนนตอนล่องเรือนั่นเอง เนื้อหาให้ 10 เต็ม 10 มันคือภาคขยายเรื่องความไม่เท่าเทียมผ่านกระบวนการความคิดของคนในระบบประชาธิปไตยแบบทุนนิยมค่ะ การเล่าเรื่องเนี่ยให้ 9 เต็ม 10 มันคือการเล่าแบบเส้นตรงธรรมดาเลยค่ะ มีตัดสลับเหตุการณ์ 2-3 อย่างในระหว่างการเล่าเท่านั้นเลย ภาพเนี่ยให้ 10 เต็ม 10 นะคะ คือออกแบบดี โทนสีสวย มีมุมกล้องสวย เยอะอยู่ แล้วก็มีจังหวะกดดันก็ทำออกมาได้ดีค่ะ อื่นๆให้ 7 เต็ม 10 นะคะ ก็เราชอบนะ มันเติมเรื่องราวที่ทิ้งไว้ได้ดี มันขัดอารมณ์ตรงที่มนุษย์ล่องเรือกับความไม่สมเหตุสมผลบางอย่างเท่านั้นค่ะ โดยรวมเนี่ย 9 นะคะ ยอดเยี่ยมแม้ไม่ดีที่สุด แต่ในเมื่อมันเป็นหนังรอยต่อเนี่ย มันก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
아직도 사람을 믿나?